ตอนคนมักมวน ขอเวลาพี่น้องหนึ่งนาทีครับ นั่งเติมเบียร์จะเข้าก่อน
ผู้ใดว่าพี่น้องบ้านตะลุงกินเบียร์จักเทีย
กินหยังขันสา
เราแขว
เราขาวเลยตี
เราขาวบรรยากาศจักซี่ละหนาวหนาวกินอุ่นๆ
โอ้ยอ่อนซ้อน กินหยังก่อนอ่ะทางนั้น
ว่าเราโทษ
เราโท ปวดโพอีหลีว่ะก่อนอื่นก่อนใดขอกราบสวัสดีพี่น้อง บ้านยังกอสาบ้านตะลุงบ้านตะลุง
บ้านตะลุง
บ้านตะลุงครับตำบลหนองเลือเนาะ
พัทลุงครับ
ค่ะ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเฮาได้มาเข้าดาวเนี่ยอยู่ตั้งแต่ชุมพลบุรีสุปีสุปีเลย
ค่ะ ปีไก่กระชุ่มพ้นบุรี
แมนบ้านของบ้านซาดบ้านยังน่ะนะครับเนาะนะครับจะได้กะขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณท่านผู้นำนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับประดับเกียรติในการในงานของท่านนะครับแพ่งปานกากาจ้างงานปีใหม่นั่นโอ้ยอ่อนซ้อนหลายนะครับพี่น้องท่านนี้เบือนเงินอีหลีวะ
ค่ะ
<laughs> นะครับก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนครับขอให้ลำลำด้วยๆห่างๆมีมีสุผู้ทุกคนปีใหม่แล้วสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีทุกัปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงให้ห่างให้มีหาบ่ได้กับหาบ่พ่อสิได้ก็ให้ได้หาบ่พ่อสิดีก็ให้ดีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินหมื่นหายกลายเป็นเงินแสน
คร บ ครับ
คันอยากได้ของท่อแขนก็เลือกเอาผู้อยู่หน้าห้านนั่นล่ะค่ะ
<laughs>
บอดหนูเป็นหยังคือว่าพี่น้องจ้างแพงปานใดกับบ่เกียง
ครับ งานเทศกาลหมอลำคณะไหนก็แพงค่ะ
แม่นบ่ครับ
เออ
เคลื่อนนี้นี่เพิ่นจ้างเท่าใด
เกือบสี่แสน
เออ นั่น วันนั้น จังหวัดพะเยา บ่มีเทศกาลเจ้าคือเอาหาแสนเจ็ดสัน
เออ
โอ้ยบอกแล้วไปในแม่
บอกเลยโอ๊ย
จังหวัดพะเยามันอยู่ภาคเหนือ
เออ
เออ
การเดินทางเขาต้องบวกระยะทางบวกค่าน้ำมัน
เออ
เออ
มืดก่อนที่สิไปเรียนพะเยาหูจักว่าฮาลัมใส
เฮาลำใส
อ่า
อุบลคุณ
บอกมันไปได้สา
ไม่หยัง
เมื่อมันไปรับเพชรบูรณ์มันได้กันแล้วคือมันขาดทุนค่าน้ำมันสองแสน ห่วย
ไผรับ
กู
ว้าว
รับขนาดกูรับสามแสนหกเลยนะ
ไปจ้างไหนบัดนี่
ขาดทุนตัวค่าน้ำมันแสนแปดเนาะไปกลับเนาะ
คอยแห้งได้สอมรถผุดตัว
อีหลีดี
ทิพน้ำบ่อาบส้นไฟตาคอย
เอาลูกหลานมาแนะนำตัวกับพี่น้องให้พี่น้องเพิ่นหูจักลูกไส้ไว้ได้ซื้อว่าจังไหนลูก
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูในตะภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครั
ครับน้องกังฟูณัฐภูมิอายุเท่าไดแล้วลูก
บ สิบสองปีครึ่งครับ
สิบสองปีครึ่ง
ครับ
สา
ไม่หยัง
สิบสองปีครึ่งมีหมอยไปหือ
ว้าย
โอ้ย มันเป็นหน้าเว้าอยู่หน้าห้านอยุติ
ไม่ใช่อันนี้เนาะ
มีไป
บ่มีจะไหนข่อยซ้ำมันมันปงเสียเดียวข่อยแล่นไปถามแม่อยู่
<laughs> ถามแม่เลยที
ถามแม่เรา
นี่เด้
อิหยัง
หมอยโป้งจักปีจะอายุจักปี
โอ้ย ไม่ใช่หนูกระไดเนาะ
เออ
บ่ออกจากเลียงจังสี่จักเถี่ยหันขึ้นมาตั้งเวที
แล้วยัง
ขนบัวแขวนโป้งตอนยี่ม้อหนึ่ง
เอ้ย ต้องไปกันยังตอบอยู่
เอา
เอาบัดนี้
สิบสองปีครึ่งมหนึ่งเอาอีหลาหน่อยมัตตใสบันนี้ลูก
อย่าถามลูกข่อยเด้อ